สบายดี มื้อนี้มาพบกับสองสาวพาวพาซ่าอีกแล้ว มื้อนี้สาวพาวพาซ่าแกงวุ้นเส้นใส่อันปลาแห้ง แล้วก็ใส่สารพัดผัก มันสิมีผักอันผักกาดซอม ผักหอม แล้วก็มีเห็ด แล้วก็ผักอันผักกาดขาว อยากเบิ่งบ่มันเป็นแบบใด นี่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 โอ้ยบ่เห็นวะ เบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งนี่ สุดแซ่บเลยเด้อ เป็นแบบนี้เลยเนาะ ยั่วๆเลยนี่ เดี๋ยววันนี้เรามากินกัน เดี๋ยวสิกินให้ทุกคนเบิ่งเด้อ แซ่บๆไปนำกันเด้อทุกคน อ่ะ ตั้งได้บ่ โทรศัพท์นี่ เดี๋ยวฟ้าวเด้อหาบ่อนตั้งโทรศัพท์ก่อน ก่อนสิกิน นี่ กินโซบะ เฮ้ย พัดลม พัดลมปิวไปเบิดเลยนี่เบิ่งแน่พวกเจ้า อืม สารพัดผัก ใส่ปลาแห้ง แซ่บๆเลย อืม อร่อย แซ่บนัวแซ่บนัว แกงเองก็มือได้ ใส่ผงนัวบ่ให้เว้า ทัพพีหนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย อืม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  ฮ้อนฮ้อนฮ้อนลวกปาก อืม แซ่บ บ้านข้อยมีนกฮ้องนำได้ อืมอืม อืม สุดยอด สุดยอดความอร่อย สุดเจ้าแกงค่ะนะ อยากใส่ผักอิหยังก็ใส่ ใส่ตามใจเฮา เฮามักกิน กินผักอิหยังเฮาก็แกงใส่รส เฮาก็ต้มน้ำร้อนๆในหม้อแล้วเฮาก็ใส่อัน หัวสีไข่แล้วก็ใส่อัน ข่า แล้วก็หัวหอม พอมันร้อนมันเดือดแล้วบัดนี้เฮาก็ใส่ปลาแห้งลงไป ใส่ปลาแห้งลงไปแล้วจักหน่อยก็มันเดือดเดือดจักหน่อยก็ใส่อันวุ้นเส้นวุ้นเส้นลงไปแล้วก็ใส่ผักผักที่เฮามักอะนะใส่ลงไป แล้วเราก็ใส่ รสดี ชูรส ปลาแดก อืมปลาแดกแล้วก็ เกลือ น้ำปลา น้ำตาลน้อยนึงไผมักหวาน แต่อันข้อยมักหวานข้อยเลยใส่น้ำตาลน้อยนึง อืม พัดลมเยอะโพด บ่พัดก็บ่ได้ ฮ้อนแล้วก็ยุงหลายอีก มามามาสู่เจ้ามาแซ่บๆนำกัน แซ่บนัวแซ่บนัว ใส่ปลาแห้งน้อยเดียวปลาแห้งมันมีน้อย ก็เลยบ่ใส่หลาย อืม แล้วก็มีเห็ดนำ เห็ดขาวบอกเขาเจ้าเอิ้นนี่บ่จัก อืม แซ่บ สุดน้ำร้อนๆ มื้อนี้ฮ้อนแท้ใดสุเจ้าฮ้อนแฮงคือฝนสิตกนี่แหละ บรรยากาศอบอ้าวฮ้อนแบบ อืม ฮ้อนแบบบ่มีลมพัดเลย อืมข้อยลืมบอก แกงเห็ดก็ใส่หมักเผ็ดนำตำหมักเผ็ดเผ็ดลงไป ลืม อืม เอาไว้ อืม พัดลมนี่บ่เปิดก็บ่ได้ ยุงหลายฮ้อนอีก อืม อืม เหงื่อออกจน ขออนุญาตเด้อขอใส่เสื้อเสร็จ <laughs> ทิชชู่แห้ง อืม พักก่อน อืม หาตอนปลาบ่เห็น ตอนปลา ปลาแห้ง ปลาแห้ง อืม อืม อันก็หัวหอม อืม อันนี้ก็ผักกาดซอม จานผักกาดซอม อืม แซ่บนัว มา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  ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนสุเจ้า ได้การ ปลาแห้ง หัวหอม อืม ลวกมาก ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนอยู่เนี่ย อืม อืม อืมอืม ถ้วยมากง่าย อืม เห็นอยู่บ่ แซ่บนัว ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน อืมอืม นี่ปลาแห้งของเรา อืม เข้าหลัง ยุงหลายๆ เบิ่งในกัดแข้งกัดขานี่ อืม ทำนี้ก่อนเด้อไปหากินน้ำก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อแฟนคลับหมู่เพื่อนทั้งหลาย แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวพราวพาช่าในเด้อบ๊ายบายสบายดี